คืนนั้น ผมเข้าไปเดินป่ากับเพื่อนๆ หวังจะถ่ายรูปดาวสวยๆ กลางป่าลึก พอเริ่มดึก ทุกคนก็แยกย้ายไปนอน ผมนอนในเต็นท์คนเดียว แต่ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนเดินรอบเต็นท์ ผมคิดว่าหูฝาด เลยพยายามข่มตานอน แก แก ออกไป เสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ทำให้ผมขนลุกซู่ ผมค่อยๆ รูดซิปเต็นท์ออก มองไปรอบๆ เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนคนแก่หลังค่อม ยืนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ ผมถามออกไป ใครน่ะ เงาตะคุ่มนั้นค่อยๆหันมา ใบหน้าเหี่ยวย่น ดวงตาลึกโบ จ้องมาที่ผม มันยกนิ้วชี้ขึ้น แล้วกระซิบเสียงแหบแห้ง ที่นี่ ที่ของข้า ก่อนจะค่อยๆ จางหายไปกับความมืด ผมรีบวิ่งกลับไปที่เต็นท์เพื่อนๆ ปลุกทุกคนแล้วเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง พวกเขาไม่เชื่อ จนกระทั่งเช้า พวกเราเก็บของแล้วรีบออกจากป่า ทิ้งเรื่องเล่าผีป่าคืนนั้นไว้เบื้องหลัง แต่ผมรู้ดีว่า ผมไม่ได้ตาฝาด และผีป่าตนนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าลึกแห่งนั้น อย่าคิดลองดีกับเจ้าที่เจ้าทาง เพราะคุณอาจเจอดีมากกว่าที่คิดก็เป็นได้